Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.
นะครับก็สวัสดีสวีดัสนะฮะช่วงบ่ายๆเย็นๆวันนี้นะฮะเป็นคู่ระหว่างน้อง Gotatel กับน้องครูนะฮะก็ คู่นี้นะฮะถ้าพี่มองคร่าวๆว่าเป็นน้อง Gotatel น่าจะได้เปรียบนิดนึงนะฮะอ่ะมา ดูตัวละครดีกว่านะก่อนที่จะโม้ไปมากกว่านี้อีกแล้วนะฮะก็ฝั่งน้อง Gotatel ครับแกมมา1แกมมา2นะฮะระดับ sweep นะฮะแล้วก็โกฟีดนะฮะก็อันตราโกจิต้าบูฝั่งน้องครูก็มาในทีม meta เก่านะครับก็ไม่ใช่ meta เดี๋ยวเป็นตัวเก่าละครค่อนข้างที่เก่าหน่อยหนึ่งก็คือทางด้านของโกคูตายเกิดเป็น UI นะฮะแล้วก็ MUI แล้วก็ทางด้านของคู่หูบูบอยตัวเก่าไม่ใช่ตัวใหม่อีโวเคนด้วยนะ บูบอยต้นฉบับของจริงนะฮะ ครับในเกมตอนนี้ครับเป็นฝั่งน้องครูนะฮะแม่ได้พยายาม จะบรัสนะฮะแต่ตอนนี้ติด cover change นะฮะ โกจิต้ามีความสามารถอันนี้อยู่แล้วนะคือเป็นความสามารถที่ได้เปรียบเลยครับ cover change ก็พิเศษครับ2อันนะ2ระดับครับก็คือหมัดกับ blast นั่นเองแล้วตัวนี้ครับ ไม่ได้ครับ cover change ไม่ได้นะเป็นแกมมาครับที่ทำ damage ใส่อย่างหนักหน่วงแล้วมี special move อย่างนี้ครับแล้วน้องเขารับด้วยนะ แล้วอุ้ยแต่มันไม่ตายว่ะยังรอดอยู่แล้วสลับตัวตรงนี้ครับอ้าวสลับคืนเหมือนกันนะครับ แพ้สีแต่ก็ยังตีเข้าอยู่นะฮะแล้วตรงนี้จะมีสลับตัวเพื่อลดการแพ้สีด้วยแล้วมี blast มาเป็นโกคูลงมารับนะฮะ แล้วก็ใช้ MUI ลงมารับเหมือนกันแต่โทษทีครับมันติดทางด้านของ การ cover change ฮะทางด้าน UI ตัวนี้ก็มีทางด้านของ cover change พิเศษเหมือนกันนะ ตรงนี้ครับสลับตัวมามีการ์ดฟ้าอยู่ในมือนี้จะใช้อะไรหรือเปล่าครับ ซึ่งตัวละครที่จะลงรับ damage ได้ก็น่าจะเป็นคู่หูบูบอยนะฮะแล้วน้องปล่อยครับแล้วเป็นโกฟีดลงมาแล้วก็ ชนะสีนะฮะแต่ก็ไม่สามารถทำให้ออกจากสนามได้ครับโกคูตัวนี้ถึกจริงแล้วตัวนี้บรัสทะลุระยะยาวมาแล้วสลับตัวตรงนี้เฮ้ยแล้วได้ยึกหลบคืนว่ะเฮ้ยแล้วโอ้หลบกันแบบว่าโคตรเซียนนะฮะโอ้โห โอ้แต่จังหวะนี้เป็นฝั่งของน้อง Gotatel นะฮะทำ damage ทำให้โกคูนั้นใช้ ความสามารถตายเกิดของตัวเองแล้ว พยายามจะยึดครับแล้ว ใช้เกรดของตัวเองนะแล้วตรงนี้แห่ tap check เลยครับแล้วสามารถทำให้ UI นะฮะไม่ค่อยมีพิษสงได้นะเอ้าตรงนี้พลังขึ้นเต่ายัดหน้าไป แล้ว unit gauge ของโกจิต้าจะเด้งหมดเลยนะโอ้โหเราน่ากลัวนะถ้าเด้งเยอะกว่านี้จะมีเคาน์เตอร์ทางด้านของบราสด้วยแล้วก็จะมีฮิวเลือดด้วยนะตรงนี้ครับโกฟิลงมาใหม่โดน UI ก็นะฮะมันแพ้สีแล้วมันตีไม่เข้าครับมาสลับมาครับเป็นทางด้านของ เป็น UI จากการได้เกิดนะฮะแล้วจะ special move มาโอ้โหแรงว่ะ เอาเรื่องครับแม่พระเอกน่าจะเป็นตัวนี้แล้วมั้งเนี่ยต้องปิดแล้วนะฮะต้องปิด damage เอาตัวนี้ออกจากสนามให้ไวแล้วตรงนี้ตุ๋ยท้องไปโดนแล้ว หลบแบบนี้โต้แล้วสลับตัวมานะฮะ จะสลับสีเลยไหมแล้วตรงนี้อ้าวโอเคครับอันตรายนะฮะต้องระวังครับแม่น้องเขาเบรกทันอยู่ ว่ารู้ครับถ้าโจมตีไปอาจจะโดนเคาน์เตอร์แล้วเกจของ UI หมดแล้วไม่ทันแล้วครับกด main มาตรงนี้ครับเพื่อจะรีคีแล้วก็เรียกการ์ดมานะแต่เป็นทางด้านของอันตรานะฮะ โกจิต้าบูเนี่ยโอ้ย คมกว่าครับเดาจังหวะนี้ถูกแล้วก็ปิดตัวทางด้านของ MUI ออกจากสนามไปแล้วตรงนี้ครับ โจมตีไม่โดนครับอ้าวเคาน์เตอร์ทำงานว่ะมีให้เลือกเลยนะฮะก็คือกด main ก็ได้นะครับเราก็กดการ์ดฟ้าก็ได้นะ โอ้โหเหลือร้ายจริงๆนะฮะ น้องน่าจะพลาดนะครับตรงนี้ เรียบร้อยนะฮะ สถานการณ์ครับเกมแรกน้องโกไทเติ้ลน่าจะคุมความได้เปรียบไว้อย่างเยอะเลยนะซึ่งครับ special move ยัดไปครับทะลุบราสครับแล้วก็ Rider Kick ตุยไม่ตายครับน่าจะตุยทองแล้วตุยจริงๆฮะแล้วก็ทำให้เกมแรกครับเป็นไปตามคาดครับน้องโกไทเติ้ลนะฮะเอาชนะทางด้านของน้องครูไปได้ครับ มาดูในเกมที่2ครับทั้งคู่ครับแหมเปลี่ยนทีมมาทั้งคู่นะฮะฝั่งของน้อง โกไทเติ้ลครับมาทางด้านของรีคูมนะฮะแล้วก็ทางด้านของโกฟีแล้วก็ เบจิต้าลิงนะฮะบาเบ้ลิงแดงครับเซนไค แล้วก็น้องกูครับมาเป็นทางด้าน MUI ครับเปลี่ยนแค่ตัวเดียวครับเป็นใช้ทางด้านของ เบจิต้านะเซนไคสีเขียวลงมานะฮะเพื่อจะมาปราบสีน้ำเงินนะแต่ฝั่งนี้ถ้าจะเป็นสีน้ำเงินนี่ก็ต้อง ให้ฟรีเซอร์สลับนะฮะมาเป็นโกฟีนะคู่ โกฟีสลับเป็นฟรีเซอร์แต่เป็นสีม่วงมันก็อันตรายอยู่ดีตรงนี้เรียภูมิครับ ได้ เฮ้ ผมไปเชงมา แล้วก็หาจังหวะกันอยู่โอ้โหโดนตีอุ้ยแต่มันถึกไว้โดนตีแล้วลบเกตไอ้ลบการแพ้สีนะเมื่อกี้ แล้วตัวนี้ครับแม่เตะก้านคอเบาๆทักทายไปหนึ่งทีแล้วกดการ์ดเขียวมาแล้ว มี2ใบครับ <laughs> โอ้โหเรียกน่า จะเรียกบาสนะตรงนี้อ้าวแล้วได้หลบอย่างนี้แล้วพยายาม โอ้โหแล้วทำได้ด้วยครับแท็บเช็คมาแล้วตรงนี้สลับตัวมาเป็นฟรีเซอร์แล้วเราจะรีเกตหลบตัวเองด้วยโอเคน้องเขาใจเย็นนะคู่เอ้า แม่สงบพุราสนี่มันหลุดมากลายเป็นหลบแบบ เขาเรียกอะไรนะฮะ perfect นะครับแล้วตรงนี้เป็นเบจิต้าลงมา special move ยัดครับใส่ทางด้านน้อง MUI โอ้ damage ทำได้โคตรจะแรงอยู่นะ แต่ก็ ต้องรอดูระยะยาวครับแล้วเป็นรีคุมลงมาแล้ว โอ้โหแล้วหลบตรงนี้อ้าวครับได้หลบครับหลบซ้อนกันคู่นี้หลบซ้อนกันเก่งมากเลยนะฮะ แหมเอ้ยแล้วการ์ดน่าจะหมดนะโอ้โหหรือไม่ก็โดนปิดนะฮะเพราะว่าเจฟบีมีความสามารถอันนั้นอยู่อ้าวแล้วเอ้ยไม่ทันแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตัวนี้ครับเบจิต้ามีทางด้านของ ulti อยู่ในมืออย่างนี้จะล็อกตัวไหมเขาจะล็อกตัวได้ไหมเรียบร้อยครับการสลับตัวแล้วก็ยัดทางด้านของเบลิงเลย เบบูยัดเบลิงไงไม่รู้ตายไหมนะครับไม่ตายครับโอ้โหกำลังจะบอกเลย <laughs> กลัวมันไม่ตายนี่เลยนะฮะมันไม่มี equipment ช่วยครับตรงนี้กิวโดอุ้ยโดนว่ะ แล้วทางด้านของ UI ยังนะฮะแล้วเป็นทีเซอร์นะลงมาแล้วโดนแพ้สีเต็มๆอย่างนี้เฮ้ยแม่คิหมดครับหรือไม่ก็โดนปิดเฮ้ยจังหวะนี้ฉีกุตัวไม่ได้ครับไม่ได้ทางด้านของเตะก้านคอนะฮะแล้วจะเป็นเบลิงตัวนี้ครับจะ comeback หรือเปล่าครับแล้วมี special move อยู่ในมืออย่างนี้จะใช้ได้ไหมหรือว่าจะแค่ ใช้จริงด้วยนะครับเป็นทางด้านของ MUI ลงมารับนะ ถ้ามองจากรูปเกมตอนนี้นะโอ้โหพี่ก็ยังว่าเป็นฝั่งของน้องโกตเกิลได้เปรียบอยู่เยอะเลยนะฮะ เพราะยังมีทางด้านของฟรีเซอร์นะฮะเขาเรียกเลยนะ โกฟีในทางฟรีเซอร์นะฮะ ถึงมันจะแพ้สีก็เถอะนะฮะถ้าคู่นี้ได้เล่นแล้วสลับตัวเลือดมันก็กลับมาเต็มได้นะแล้วกิลโดนะฮะโอ้ยกับรีคุงก็อันตรายเหมือนกันนะโอ้โหคู่นี้แล้วตัวนี้ครับสลับมาเป็นรีคุมแล้วนี่หลบแล้วจะ special move ยัดไม่ได้ครับเป็น UI ครับแม่ยัดหน้าไปก่อนแล้วตอนนี้เป็นฟรีเซอร์ลงมาแล้วมันแพ้สีเว้ย โอเคสลับตัวมาจังหวะนี้ครับทำให้การ์ดฟ้าความสามารถของฟรีเซอร์ทำงานนี่ครับเรียกการ์ดฟ้ามาหลังจากศัตรูสลับตัวมานะ แหม เอาวะไม่กล้าโจมตีครับแล้วตรงนี้แม่เขาทั้งคู่เซียนแถบหลบกันอยู่แล้วนะครับเห็นไหมหลบกันอีกแล้วโอ้โหแต่ตรงนี้หลบไม่ได้ครับน่าจะโดนหรือเปล่าครับตัวนี้เบลิงยัดไปแล้ว เฮ้ยแล้วมันเหลือนะฮะทางด้านของ special move ยัดไหม พุ่งไปแล้วอ้ายต่อยหน้าครับน่าจะ ความสามารถตายเกิดน่าจะได้ทำงานครับแล้วเล่นกันมาถึงตอนนี้ครับเหลืออีก69วินาทีสำหรับในเกมนะฮะมันก็อาจจะนานเดี๋ยวนั้นแหละนะถ้าใครเล่นไปเอ้ามีเครื่องหมายสีตกใจอย่างนี้แต่ว่ามันเป็น special move อ้ายนะฮะแม่เกือบได้ LF นะฮะแล้วตัวนี้แล้วเป็นรีคูมนะฮะได้ดวลหมัดกับทางด้านของ UI นะฮะคู่แล้วกดชนะอย่างนี้ครับแล้วรีคูม โอกาสในมือใช้คีน้อยมากน่าจะการันตีเกมที่2เป็นทางด้านของน้องโกทัตเติ้ลชนะ2-0 เกม แน่นอนนะฮะ โอ้โหตึงจัดนะฮะคู่นี้
また二人で遊んでやろうぜ。